連れてたいはたいこなって待って待って、こんなはずないよ。二度と触れない愛がキュッてキュッて締め付ける。偽物なんだっていいよ。ちょっとちょっといないけど思いがこんなやってたい色でだってずっとずっと君を描くよ。赤色こうだけだってしたさすがにこだってずっとずっと君を歌うよ。こびりついた君の愛がなんとなんと甘えと僕らがにす。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม ONEPIECE Bounty rush นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นตัวของลูฟี่รอนะครับที่ผมได้ทำการลงในชุมชนไปนะว่าตัวละครฟี่ลองผมเลเวล80 เป็นที่เรียบร้อยพร้อมเล่นแล้วนั่นเองนะครับผมคนอยากดูเต็มเลยทีแรกว่าจะรีวิวตัวอื่นนั่นแหละนะครับแต่ไม่ได้นี่คือตัวแบบเปิดฉากนะนี่คือตัวเปิดฉากของเรานะ นะครับผมก่อนจะไปดูคลิปผมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู sup ดูเหรียญนะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้ผมเคยมีคลิปแนวทางการเล่นนะครับเป็นสาย carry เนาะแล้วก็แบบว่า รีวิวตัวละครอ่าน skill อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองไปหาดูได้นะครับ trait กับ skill ในคลิปนี้จะไม่อ่านนะครับเดี๋ยวดูเหรียญแล้วเดี๋ยวดู sup เดี๋ยวไปเล่นเลยเนาะ คลิปนี้ผมจะขออนุญาตใช้เป็นเหรียญของ CP9 นะครับ ไม่รู้ดิ status มันสวยดีนะครับแต่จริงๆตัวมัน meta นี้ถ้าเล่นเป็น carry หรือว่า ตัวที่เข้าไปคู่วงในผมใส่เป็นผมก็ใส่ damage นะ ลูฟี่รอก็ดีนะครับเดี๋ยวนะลูฟี่รอ what the fuck อะไร ผมหมายถึงเหรียญนี้ผมหมายถึงเซตเหรียญลูฟี่ล้วนนะผมพูดผิดนะครับขออภัยนะครับผมจะใส่ผมไม่ใส่เหรียญนี้นะครับหรือเป็นเหรียญนี้แทนก็ได้เน้น skill 2แรงๆไปเลยนะครับ มันตัวมันนัววงในได้นะเพราะว่ามันมี กัน damage ตอนกด52ประมาณ 30% นะครับแล้วก็มีเลือดเหลือ1ด้วยนะครับตัวมันไม่ได้ตายง่ายๆนะครับก็แนะนำให้เล่นเป็นเหรียญ damage แล้วเข้าไปจั่ววงในแม่งเลยนะครับ แต่เล่นเป็น carry ก็เหรียญอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไปเล่นสายแบบนัววงในมันจะอ้าวเฮ้ย อะไรวะเน็ตเอาเน็ตกลาง <laughs> คือถ้าตัวมันเอาไปเล่นวงในมันจะดูดีกว่านะครับแบบเล่นเป็น carry แล้ว damage มันจะหายนะครับ ก็ลองไปเล่นวงในดูได้ครับเดี๋ยวผมลองไปเล่นวงในดูให้ดูก็ได้นะไม่รู้จะได้เล่นวงในได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูครับ sup ก็ประมาณนี้ฮะ ก็ผมจะเล่นประมาณ5เกือบ6 tag นะครับ tag ไอ tag knockback นี่ผมใส่ไว้ให้คิดเฉยๆนะไม่ต้องสนใจนะครับก็คือเราเน้น5 tag เน้นแบบ crit damage เนาะแล้วก็บวกพวกพลังโจมตีเล็กๆน้อยๆมาให้เรานะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่145นะครับประมาณนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่นเป็นแบบเป็นนัววงในให้ดูแล้วกันไม่รู้จะได้เข้าไปนัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะดูแรงผมดิ ไม่เล่นนานจัดแต่มันรีผมลงมาโอ้ตายแล้วไปทุกคนไปเดี๋ยวเราไป หวนคืนสู่เอเดสด้วยลูฟี่รอกันดีกว่าครับทุกคน let's go มาครับผมจะพูดถึงเรียบร้อยนะครับตาแรกเราอยู่กันที่ด่าน Water 7 นะครับ ก็มีเฮลเมโป้ด้วยวัตแต่เฮ้ย มันมาไงวะนี่เฮลเมโป้ อ่ะเดี๋ยวผมลองไปเล่นโนวงไหนดูไม่รู้ผมจะได้เข้าวงไหนหรือเปล่าผมปกติผมเล่นฟรีรอผมไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วนะวงไหน แบบไม่รู้ดิผมชอบยืนจั่วอยู่ข้างนอกมากกว่าครับจั่วตัวสำคัญเขาออกมากระทืบอะไรอย่างนี้ ไปดู เขาเป็นคิดมานะครับอ๋อฮะนี่คือ rank S นะทุกคน rank S แบบ S ตัวเดียวอ่ะ เดี๋ยวมันเถื่อนขนาดนี้เลยนะให้ตายเถอะ2 สัปดาห์ก็มีความหมาย2 สัปดาห์ที่ผมหายไปแม่งก็มีความหมาย1 season rank นะที่ผมหายไปอ่ะ my god โอ้ my god อ่ะเดี๋ยวไปลุยเลยแล้วกันนะครับ ไม่ดิผมต้องรอคนเปิดให้ก่อนไม่ผมไปเปิดเองก็ได้ถูกเอ้าอุ้ยสเน็กแมนไม่ดึงธงแรกว่ะปกติเขาต้องดึงธงแรกก็ได้สเน็กแมนเนี่ย แม่งแทบจะเป็นมีมอยู่แล้วเจอสเน็กแมนนี่คือแบบธงแรกนี่ของเขาอะเดินหนีได้เลย <laughs> เอานั่นตายเลยขอโทษเพื่อนไปแซวเขาเยอะไปแซวเขาเยอะเป็นไง จัว จัวเข้ามา อุ้ยเมื่อกี้ผมโดน damage ของใครน่าจะของลูจีนะครับแมนผมจะโดนแรงกว่านี้ โอเค เยี่ยมเยี่ยม โอ้ยผมต้องใช้สมาธิเล่นหน่อยทุกคนแป๊บนึงนะผมขอรื้อฟื้นแป๊บนึงนะผมไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวขอรื้อฟื้นก่อน ไอ้สวย ดึงเองดึงเองเพื่อนเดี๋ยวผมดึงเองโอเคครับเริ่มมาก็สวยงามนะผมลืมโปร่งเฮดสอกมาเมื่อกี้แบบช็อตโปร่งเฮดสอกเลยนะไว้ เดี๋ยวนะฟี่รอมันแชม บนเดี๋ยวนะบนลงล่างล่างขึ้นบนวะอ้าวลืม no ไม่เป็นไรโอเคโอเคบนลงล่างไม่ได้บนลงล่างไม่ได้ จำไว้จำไว้ล่างขึ้นบนนะครับล่างขึ้นบนนะ โอ้ยเดี๋ยวปัดผมอยู่เดี๋ยวใจเย็นนี่ <laughs> เอามือปาดผมอยู่เมื่อกี้แม่งจะต่อยผมซะละให้ตายเถอะ อ่ะผมไม่ต้องทำอะไรครับแหมกด skill ค้างไว้เกือบแหละไปซ้อนเพื่อนได้ไหมใครไปอ่ะรอหรือเปล่า รอหรือว่าโรเจอร์ อ๋อโรเจอร์โรเจอร์เรามาแล้วอุ้ยอย่างนี้ผมน่าจะวงในนะครับวงในที่นี่ของผมคือการเข้าไปอยู่ในธงฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะได้ damage ที่มหาศาลมาก แบบเนี้ย damage มันจะประมาณนี้แบบปืดเดียวแหละแบบปืดเดียวแล้วก็เคกหัวเคกสับ perfect dodge ได้เคเข้าไปหนึ่งที อย่าโอ้โห เดี๋ยวนะ damage นายเวอร์จังเพื่อน โอ้โหโรเจอร์ปัดตายหมดเลย ยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อาลาโดนหลอย โอเค มาเมื่อกี้แม่งโผล่มาจากไหนกันไม่รู้ไอเวน มันหลอยผมไม่ได้ดูใน minimap ไงคือผมโฟกัสแต่ด้านหน้าผมโฟกัสจะแชมป์มาต่อยอย่างเดียวครับไม่ได้ดูใน minimap เลยนะ แห้งเลยครับ ไอ้ตานี้เหมือนเพื่อนจะแบกครับ มันโก้กระโดดหนีมานี่แล้วเดี๋ยวผมจัดการเองเพื่อนๆนายไปเลยนายไปเลยนายไปเลยเดี๋ยวเราเคง เฮ้ยแดดไปแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยโดนรัดเพื่อนแม่งรัด skill เขาไวกว่าเรานะครับเราถ้าเราตีโดนก่อนมันก็ได้เนาะ อ่ะรีฟื้นตอนนี้คือมันฟื้นนะบนลงล่างไม่ได้เป็นล่างขึ้นบนได้นะครับ ที่ผมต่อยตายคู่เลยเนี่ย วงในวงในเนี่ยวงใน วงในเฮกซวอดวงใน ก็มาดิเฮ้ยแดดไปแล้ว โฟเฮกซ์วาด <laughs> easy ครับเรียบร้อย <laughs> โอ้โหแต่มันตึงอยู่นะ rank S ตึงอยู่นะเนี่ยมันไม่ใช่เล่นๆนะทำเล่นไป มาครับผมไตสองนะคุณอยู่กับด่านวอเตอร์เซเว่นนะครับ โอ้โหสีแดงอะไรวะนั่น meta ช่วงนี้สีแดงมันเยอะนะครับดูดิผมกดแต่ละตานี่คือแบบกระพริบให้ลูฟี่รอตีแบบ ชิวๆเลยกระพริบสีแดงกระพริบกระพริบเต็มเลย <laughs> ฟี่รอแม่งน่าเล่นทุก meta จริงๆไงตัวนี้ <coughs> สงสัยมันคงต้องปั้นแล้วมั้งเนี่ย น่าจะทำเบล102ตัวครับคิดกับฟี่รอเนี่ย เดี๋ยวรอจังหวะวิ่งก่อนนะครับขอเคลียร์กราฟก่อนกราฟใกล้80แล้วผมขอเคลียร์ก่อน ให้มันเป็นตัวๆครับเก็บเอาไว้ทำคลิปเล่นได้นะตัวพวกนี้ meta ลูฟี่รอมันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนเชียววะผมอยากรู้มากเลย เพิ่งได้ไงไม่ใช่อะไรเพิ่งได้กูแบบซีซั่นหน้าตัวใหม่มาตก meta อะไรไม่เอานะ ไม่เอานะ ฝั่งนู้นตัวที่ น่ากลัวที่สุดผมว่าน่าจะเป็นโรบินนะครับผมไม่รู้ว่าจะตีเข้าหรือเปล่านะคิดนี่สบายๆครับผมรู้วิธีแก้ทางอยู่นะ ใครมา ตรงกลางอ่ะอ๋อเป็นคาเวนดิช มัน perfect dodge ไปแล้วนี่ วับเขาให้โอ้โหไม่เข้าเลย <laughs> ไม่เข้า เอามันไป target แต่ว่าตัดเลือดได้อยู่ครับมันไป target ไอ้นี่เฉยเลย โอ้โหเอ้ยสวยสวยเพื่อน Dimension Slash นะครับไอ้นี่โดนตัดเลือดจากผมมาเมื่อกี้ผมจำได้เมื่อกี้จอมันสั่นจอมันสั่นนี่ธงเขาแล้วครับ damage ของเราตรงนี้เฮ้ยปาดไปเนี่ยปาดไปเนี่ยปาดไปเนี่ยเฮ้ยปาดไปเนี่ยปาดไปเนี่ย ไปหลบไปแล้วหลบไปแล้ว perfect หลบตัดเลือดก่อน โอเค ตัดเลือดมาไม่รู้จะช่วยอะไรหรือเปล่าผมจะตีเขาเข้าไหมเนี่ย แต่ว่าธงนี้มันเป็นธงฝั่งตรงข้ามนะครับเราน่าจะได้ damage โอ้ผมตีเข้า600ผมนี่ท้อเลย อ่ะดึงให้หน่อย เดี๋ยวผมต้องเอาโรบินออกมาจาก โอเค โอ้โหมาตราสี่เกินไปปะเนี่ยชิบหายแล้วแม่งเนี่ยผมกลัวสุดตัวนี้แหละคิดไม่ได้กลัวหรอกตอนนี้ โอ้ย <laughs> โดนลดกูดาว skill ด้วยตายแล้วเฮ้ยมันตามมาขยี้ผม เกินไปไหมเพื่อน โอ้ยโหแล้วตีอย่างแรงเลยนะเข้าเป็นพันเนี่ย แดดไปละ โอเค โอ้ย อ๋อคิดโดนตัดเลือด เดี๋ยวอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ยากแล้วตอนนี้ผมอยู่ยากแล้ว โอเค โอ้ย ไอ้อาเจมันวุ่นวายจังวะ เจมันโคตรวุ่นวายเลย โอ้แต่ว่าเจอึดไปแล้วเจไม่ใช่แล้วอันนี้ผมว่าไม่ใช่แล้วแหละ ได้ไหมเนี่ยโอ้เขา perfect dodge ได้นะครับ stun โอเคอ๋อ stun มันแก้ท่าหนึ่งของโรบินได้นะ ไม่ใช่5-1นี่โรบินมันกดในกลางมือท่าไหนวะไม่รู้อะแต่ว่ามันแก้ได้นะครับ อะไรวะเนี่ยผมขอแป๊บนึงนะทุกคนคลิปนี้ผมอาจจะแบบไม่ได้แบบ เฮฮาขนาดนั้นผมแบบอยากตั้งใจเล่นวะ ไม่รู้ดิ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอ่ะ โอ้ตัดเลือด3ไม่เยอะอ๋อมันไม่ติดสถานะด้วยนี่ว่ะโอ้ยังฮะ มันก็ carry อยู่ดีแม่ดูดีคาตาโครีผมต่อยมาละ7เจอกันเพื่อน <laughs> เจอกัน โอ้ย อยู่เฉยๆก็มาเบียดเบียนคุณเนาะเพื่อน มันจะตีมาหาพี่เอาอย่าโอ้ยโดนทับตัวเดี๋ยวโอเค โดนไอ้นั่นพอดีนะครับ ผมอยากฆ่าเนี่ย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 อยากฆ่าเนี่ยโอ้เฮกซวดยังไงอยากฆ่าอยู่พอดีเลยบืด เอาอย่างน้อยเราตีโรบินไม่เข้านะครับเดี๋ยวดิมันเดินทั้งเกมมันเดินเล่นทั้งเกมมาดูอะ อย่างน้อยเราตีมันไม่เข้าเราก็ช่วยเพื่อนกันธงนะครับ โอเค ไอ้โดนอยู่ หายใจ ไม่ออกเลยเมื่อกี้ไม่ใช่หายใจไม่ออกหยุดหายใจกันเลยทีเดียว เรียบร้อยครับโคบี้ซับนายมาช้าไปแล้วเพื่อน นายมาช้าไปแล้วอุ้ยตอนนี้ผมได้ MVP เหรอทุกคน <laughs> อ่ะก็ยังคงอยู่กับด่าน Water Seven ทำจริงไม่เปลี่ยนให้หน่อยอะ ให้ตายเถอะเอาไม่เป็นไรครับเอาเท่าที่ได้นะครับได้ด่านนี้ก็เล่นด่านนี้นะครับเรื่องมากไม่ได้ด้วยเกมนี้ อ่ะ <coughs> เดี๋ยวคลิปรีวิวตัวละครพวกไอ้คูซานเอสหรือว่าโคลาซอนตัวอื่นๆนะครับที่ผมมีที่ผมปั้นเอาไว้นะครับที่แบบปั้นเอาไว้เนาะเดี๋ยวเราค่อยรีวิวตอน rank มันรีนะครับทุกคน เดี๋ยวผม หาเล่นเกมอื่นก่อนดีกว่าผมอยากเล่นเกมอื่นทุกคนดูมากตอนนี้ มันมีหลายเกมมากเลยครับไม่ว่าจะเป็น Identity นะ Identity V นะครับ ROV อะไรอย่างงี้เนาะ Dragon Ball Legend นะหลายๆเกมครับผมว่าอยากจะเล่นทุกคนดูมากเลยแต่ผมไม่รู้ทุกคนอยากดูเกมไหนก่อนเนี่ย ตามนี้ครับตามนี้ หรืออยากดูวันพีซต่อก็บอกได้นะผมไปนั่งรีแรงให้ทุกคนได้นะถ้าเกิดทุกคนอยากดูวันพีซต่อนะผมจะฟังเสียงข้างมากเอานะครับอยากดูเกมอื่นก็บอกก่อนนะครับเดี๋ยวผมหาทำเกมอื่นให้ก่อน ระหว่างรอแรงรีอะไรอย่างงี้เนาะจะได้ไม่น่าเบื่อไงใช่ สวัสดีครับ เอ้าโอเคได้อยู่ หมอนี่มันกันสถานะเหรอ มีฟื้นชีพด้วยผมโดน skill นั่นไงเดี๋ยวนะ300 damage ฮัลโหล เฮ้ยตายเอ้ยโดนด้วย สอนโล่อะของจริงเอ้าผมลบอะไรได้วเนี่ย โอ้ยไม่โดนไม่โดนมันต่อยผมไม่โดนปะ โอ้ย ping ไม่ได้ ping ไม่ได้เฮ้ยทำไมผม damage เข้าแล้ว โอเคตาย ฮะเดี๋ยวนะผมแรงไปหรืออะไรวะทำไมแปลกๆวะตานี้ เอ้า เฮ้ย ฮะเกิน เขาอะไรอ๋อเขาจะมาตรงนี้ใช่ไหมหมอนี่ใครวะไม่รู้เดี๋ยวผมมาดักตรงนี้ดีกว่าครับนี่แหละมุมดีเลยมุมดีเลยเนี่ย เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยไม่โดนอุ้ยคำหยาบขอโทษ sorry ครับทุกคนเลย แม่งไม่โดนเฉยเลย skill ว่าไป2 skill แล้วไปแล้วไปแล้วจ้าเจอกัน ชูก้าต่อยเข้ามาละ3,000เดี๋ยวนะไม่ใช่ชูก้าต่อยดิลูฟี่ผมต่อยฟี่ทีมผมต่อยตายแล้ว โอ้ย โหมันปล่อยของเล่นมาหาผมเอาเลือดใหม่เพื่อน8,000เอ้ยทำไมผมแรงกว่าวะนายเวลอะไรเนี่ยเพื่อนเรารู้เลยนายไม่เวล80แน่นอนเอ้าพูดโดนต่อย เดี๋ยวนะผมตัดเลือดไปแล้วไม่ no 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 โอเคนี่ไงวงในวงในของแท้วงในของแท้วงในของแท้จั่วมาใครก็ได้โป้งเข้าไปหมัดโอ้โห36,000เค ถ้าเป็นเหรียญลูฟี่มันจะแรงกว่านี้นะครับทุกคนเพราะงั้นผมแนะนำเป็นเหรียญลูฟี่ดีกว่าไอเหรียญลูฟี่ล้วนนะครับ นั่นแหละ20,000แรงๆผมติด perfect dodge ที่หลังด้วยน่าจะ ping ครับ เฮ้ย จั่วได้หมดอะมาดิมาดิก็มาดิเหมือนกลัวครับ ต่อยไปเนี่ยต่อยไปเนี่ย นั่นไง ไม่รู้ว่าเขาต่อยทำไมไม่รอหลบดีๆเดี๋ยวโถ่ เอ้ยมันจะเดินผมเอ้ยตายเนี่ย <laughs> นึกสภาพเลยคือแบบเมื่อกี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นคิดแล้วกันอะ คือเมื่อกี้ผมจะออกจากไอ้วงที่จะขึ้นเรือคือวงมันจะดูดผมเข้าไปผมจะแดดออกไอ้เหี้ยนั่นเน็ตผมแดด แม่ง skill ใส่ผมเลย อะไรวะเนี่ย มีคิดลงมาเห็นไหมเลือดคิดผมโคตรสวยอะดูเด็แบบ19,999เน็ต ping จริงด้วยผมว่าถ้าไม่ตานี้มันแปลกๆ <coughs> ไวไฟโคตรแย่แต่ไม่อะไรต่อยไปก่อนโอ้โหแม่งหลบได้ perfect dodge ได้พอดีครับเดี๋ยวจั่วธงก่อนแป๊บนึง จั่วธงแบบเนียนๆจั่วธงแบบเนียนๆนะยืนจั่วเอ้ย หลบไม่ทัน จั่วไปเพื่อนจั่วธงไปจั่วธงไปจั่วธงไป โอเคครับ สะบัดไปก่อนหนึ่งตัว ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยโอ้ตาอย่าบอกนะตาสุดท้ายเพะไม่เอสบวกผม <laughs> เฮ้ยเน็ตมันแดงอะดูดิโอ้อะไรวะโอ้แล้วถ้าผมแพ้ทุกคนจบเลย โคตรเซ็งโคตรเซ็ง ผมไม่ได้ดึงธงเลยว่ะเมื่อกี้ผมเกือบโจธงนะถ้าผมโจธงกลางได้ผมน่าจะชนะว่ะ แย่จัง ก็มานี่ครับสำหรับลูฟี่รอเห็นไหมว่าตัวมันวงใน damage มันแรงนะครับ จ <coughs> ริงๆผมควรจะต่อยได้ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 นะถ้าผมใส่เหรียญถูกนะผม ไม่น่าใส่ CP9 เลยว่ะ ผมแค่เอามาลองเฉยๆนี่ผมแค่เอามาลองเฉยๆนะครับเนี่ยเหรียญลูฟี่ล้วนน่าจะดีที่สุดนะครับถ้าใครไม่มี3ฟรีเดสผมก็แนะนำให้ใส่เป็นเหรียญนี้แทนเพราะตัวนี้ก็ได้ damage เหมือนกัน damage มันหายไปแค่ 5% นะครับ มันต่างกัน 5% แต่ตัวนี้แม่งสุดกว่านะครับถ้ามีก็เอามาใส่ดูครับแล้วก็ไปเล่นวงในแบบเมื่อกี้แบบช็อตสุดท้ายเมื่อกี้ตาในตาสุดท้ายที่ผมเล่นเนี่ยคือแบบจั่วโคตรแรงนะครับ ลองดูครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมลองหาเกมอื่นทำดูทุกคนอยากให้ผมดูทุยถ้าทุกคนอยากให้ผมทำเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับมันจะมีในเครื่องผมตอนนี้มันจะมีไอเดนมี ROV บ้างแล้วก็ดัมบอลเลเจนนะครับลองดูนะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากดูเกมไหนก็คอมเมนต์ได้ผมจะพาไปเล่นกับ the gang นะครับ รอชมว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับก็ขึ้นอยู่กับผู้ชมนะว่าอยากดูเกมไหนนะครับส่วนไอตัวละครที่ผมจะรีวิวในคลิปต่อๆไปมันจะมีคุซันมีเอสนะครับมีโคลาซอนนะมีสโมเกอร์แชมเบอร์อะไรพวกนี้นะครับ โมเลียตัวนี้ผมก็ทำเอาไว้แล้วนะปั้นเอาไว้แล้วนะครับแอบปั้นไว้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าได้ดูแน่นอนแต่จะรีวิวหลัง rank มันรีไปแล้วนะครับไหนๆก็ได้ดูแล้วขอดูที่กี่วันนะเนี่ยสัปดาห์หนึ่งผมจะทำเกมอื่นไปก่อนนะครับแล้วก็รอ rank รีแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาทำรีวิวตัวละครพวกนี้ต่อนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับก็คอมเมนต์ได้ว่าอยากดูเกมไหนนะครับคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจัดให้นะครับไปมาละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปหาข้าวกินนะหิวข้าวที่หายเลย ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ